สวดมนต์ในศาสตร์หลวงพ่อไม่มีอะไรนะ ท่านเน้นเรื่องพรหมวิหารเป็นหลัก ตามฉายาของท่านนะ มันแผ่เมตตามันโมทนามุนมันบันทึกบุญ มันสวดมนต์มันจิตอยู่กับพระใช้กรรมฐานหลาย หลายกองรวมกันนะมันก็จะเร็วหน่อยถ้าสวดมนต์อย่างเดียวเนี่ย มันต้องใช้เวลาหน่อยถ้าขึ้นพรหมแล้วก็มันจะย้อนได้แล้วฮะ ย้อนอดีตไปอนาคตได้แล้ว เพราะเป็นชั้นที่ ไม่รำคาญ การบันทึกบุญ มันก็ได้ทุกลมหายใจเข้าออกเวลา ฝึกในศาสตร์หลวงพ่อเนี่ยนะ ถ้าใครฝึก ลักษณะ ที่ท่านสอนเนี่ยฮะ เวลามองเนี่ย ตาเห็นรูปจิตเห็นนามธรรมเนี่ย มันจะเป็นความรู้สึก ถ้าคนที่มีจิตถึงพรหมเนี่ยกระแสของบุญเนี่ย มันจะไหลเข้าตลอด เหมือนคนที่ดูหลวงปู่ ดูหลวงพ่อนะพวกหมอดูทั้งหลาย ไปมองท่านนะ บางคนบอกหลวงพ่อเนี่ย บุญเข้าตลอดเหมือนน้ำไหลไม่ขาด แสงสว่างจะเข้าตลอด เพราะจิตท่านเป็นพรหม จิตท่านไม่ รำคาญ เพราะนั้น ในศาสตร์หลวงพ่อเวลาดูคน จะเป็นพระอรหันต์ปรารถนาไม่เกิดเป็นทัตปรารถนาเป็นปัจเจก หรือปรารถนาเป็นโพธิสัตว์เนี่ย เขาจะรู้นะฮะ ตาเห็นรูปจิตจะสัมผัสโดยนามธรรม มันเป็นความรู้สึก เพราะฉะนั้นคนถึงพรหมเนี่ย ถ้าเรามองไปเนี่ย ใช้ความรู้สึกเนี่ย บุญท่านจะเข้าตลอด บุญถึงมีเล็กน้อยก็เข้า เพราะทุกคนส่วนใหญ่นะเข้าวัดเนี่ย เคยทำบุญมาทั้งนั้นนะ ยิ่งทานเนี่ย ให้ตลอดนะ บุญจะบันทึกตลอดทุกลมหายใจเข้าออกนะ แต่ถ้าเรามีความรำคาญ มีความหงุดหงิด มีความโกรธอะไรเนี้ย บุญมันจะไม่ติดต่อ มันจะตัดเป็นช่วงเป็นช่วง มันจะบันทึกอารมณ์ตรงนั้นเข้าไป มันก็เลย ท่านว่าข้าเสียดายบุญ ที่เอง สร้างไว้ตั้งแต่อดีตท่านว่าไม่ใช่ชาติปัจจุบันนี้ด้วยนะ อย่างเราเคยสร้างโบสถ์สร้างวิหาร สร้างสถานที่ใหญ่ๆเนี่ย บุญมันเข้าตลอดนะ ทุกลมหายใจเข้าออกด้วย แต่ที่เราไม่เข้าใจนั่นเอง เราไม่เข้าใจเราก็ไปตาม อารมณ์ ทางโลกมาก พอมาฝึกกรรมฐานก็ไปกดมัน กดมัน กดจิต ให้มันจะให้มันนิ่ง ไม่ใช่ บางทีเกิดเป็นทุกข์ เจ็บ ปวด ก็ไม่ยอมเปลี่ยน ก็กดมันอยู่งั้นนะ บุญไม่เข้านะ สังเกตผู้ที่ฝึกลักษณะเนี้ย หน้าตาก็จะไม่ผ่องใสฮะ เจ้าสำนักหลายหลายเจ้าสำนักนะ พูดถึง ใช้กำลังของการกดเนี่ย เรามองไปเราจะมีความรู้สึกเลย มันน่าสงสารนะ สงสารมาเสียดายบุญในอดีต หลายภพชาตินะบางคนนะ สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้าง อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะนะ แล้วมาเสียท่าตอน กรรมฐานนะ มันก็เลย ไม่มีตัวช่วย บุญทั้งหมดคือตัวช่วย ช่วยให้กำลังบุญมีมากแล้วสามารถจะตัดภพชาติได้ท่านว่า เหมือนบารมี10นะ ถ้าเราไม่เข้าใจเนี่ย มันรวมไม่ได้บุญนะ มันจะรวมได้ยังไงอะแต่ว่ามันต้องจิตมันต้องเบา มันจึงจะรวม ทรัพย์ ภายในที่ทิ้งไว้ในโลกนะ มันจึงจะเข้าใจท่านบอก